จังหวัดพิจิตรนะครับเขามีการมอบเอกสารสิทธิ์ด้วยเป็นเอกสารสิทธิ์สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นะครับแก่เกษตรกรแล้วก็มีการ kick off โครงการแจกกล้าฟ้าทลายโจรล้านต้นครับแก่เกษตรกรไปปลูกสู้ภัยโควิด สิบเก้า กันครับ ที่หอประชุมโรงเรียนอนุบาลโพประทับช้างทุ่งใหญ่ครับนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็เป็นประธานในพิธีมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับและก็มอบกล้าพันธุ์ฟ้าทลายโจรให้กับเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินแก่เกษตรกรในพื้นที่ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอโพประทับช้างจำนวน สี่สิบ รายด้วยกันภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กันอย่างเคร่งครัดครับ
โดยจังหวัดพิจิตรนะคะมีพื้นที่สปก.ประมาณ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ไร่นะคะรังวัดจัดที่ดินไปแล้วกว่า สองหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบแปด ราย สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด แปลงนะคะถ้านับเป็นจำนวนไร่อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบห้า ไร่ค่ะสำหรับอำเภอโพประทับช้างนะคะมีพื้นที่สปก.ประมาณ เก้าหมื่นห้าพันหกสิบสาม ไร่นะคะส่วนตำบลทุ่งใหญ่ค่ะมีที่ดินสปก.นะคะประมาณ สามหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด ไร่ค่ะในส่วนของการมอบฟ้าทลายโจรของจังหวัดพิจิตรนะคะได้รับจัดสรรกว่า หนึ่งหมื่น ต้นค่ะซึ่งจะมีการกระจายให้กับเกษตรกรในชุมชนหมู่บ้านต่างๆเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ค่ะด้านเกษตรกรที่ได้รับเอกสารสิทธิ์นะคะก็ต่างรู้สึกดีใจค่ะเนื่องจากสามารถต่อยอดด้านอาชีพแล้วก็เข้าร่วมโครงการต่างๆของรัฐบาลได้อย่างถูกต้องค่ะ
ใช่แล้วครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าสมุนไพรไทยเนี่ยจะสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำได้ในช่วงนี้ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยสมุนไพรเหล่านี้ก็ปลูกกันได้ตามบ้านเรือนนะฮะอย่างคุณซินีนานี่ปลูกไว้ริมรั้วเลย
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ โอ้โหปลูกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแนะนำช่วงนี้ถ้าใครจะปลูกฟ้าทลายโจรนะคุณภูผาด้วยเอาลงกระถางไว้ก่อนค่ะถ้าลงแปลงนะคะจะเกิดภาวะ
ครับ ครับ อืม
รากเน่าเพราะว่าฝนตกไงคะช่วงนี้น้ำจะขังนิดๆนะคะฟ้าทลายโจรเขาไม่ชอบน้ำที่ขังจนเกินไปต้องการน้ำที่ระบายได้ดีลงกระถางเอาไว้ก่อนค่ะหมดฤดูฝนแล้วก็ค่อยลงแปลงลงดินเพื่อเป็นต้นที่สวยงามนะ
ครับ ใช่แล้วครับ มีติดบ้านกันไว้นะครับคุณผู้ชมสักต้นสองต้นนี่ก็ถือว่าเป็นผักสวนครัวก็ได้นะเพราะเออรสชาติจะขมๆหน่อยแต่ว่าฤทธิ์เนี่ยจะเป็นยานะครับคุณผู้ชมก็ทานกันได้แต่ว่าก็ต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์ด้วยสำหรับใครจะเป็นแนวทางการรักษานะครับเขามีการกำหนดระยะเวลาการทาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่รสชาติขมนะ อืม ใช่ค่ะ ใช
ไม่เกินห้าวันเนาะ
่ ถูกต้องแล้วก็หนึ่งวันนะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมกินใบสดนะคะถ้านับเป็นใบง่ายๆประมาณ
ครับ
สี่ถึงห้า ใบพอจริงๆเขาต้องชั่งเป็นกรัมเลยนะคุณผู้ชมอย่ากินเยอะเกินนะเขามีฤทธิ์เย็นเดี๋ยวมันอาจจะทำให้แบบว่าร่างกายของเราเนี่ยเย็นจนเกินไปนะคะความหยินหยางความ
อืม
balance ในร่างกายอาจจะสูญเสียไปและกินกันโควิดไม่ได้นะย้ำกันตลอดห้ามกินกันนะคุณผู้ชม
ครับ